นี่ครับ ก็เรียบร้อย วันนี้วันที่ อะไรวะ วันนี้วันที่ 30 เดือน 4 ปี 66 นะครับ นี่นะครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่ง สภาพโดยรวม ดีหมดทั้งอันนะครับ นี้ช่องใส่แบต ใส่ได้2ก้อนนะ ครับ สภาพผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วกล้องผมตัวเนี้ยผมกล้องตัวเนี้ยกล้อง Canon ผมขายไปหมดแล้ว นี่นะ พรุ่งนี้จัดส่งให้นะครับ